หมอลำเสียงนกพงศกรร่วมกับค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official
เอาควันให้กลับขึ้นมาสู่อีในวันที่เขาทอดทิ้ง ยังมีอายคอยปลอบใจ ฝ่ายสิ้นขาวทักทอด้วยความห่วงใย ผูกหัวให้เขา ผูกเขียนสายให้ขวัญเจ้ามา ว่ามาเดเจ้าขวัญเอง ว่ามาเดเจ้าขวัญเอง
น้องเบนซ์เสียงดีร้องเพลงเพราะค่ะ ค่ะ นี่ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผม หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรร่วมกับค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official สร้างสรรค์ศิลปินหนุ่มน้อยมาทะเลนี่คือเบนซ์ ศุกลวัฒน์ครับ ฮะ เพลงยังสนะ เดี๋ยวลองเพลงยังสนะ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร นี่คือโอ๊ตฉลองใจ
ปากกดปากเขียดใจคิดฮอด
ปากเครียดจะคิดฮอด
ปากกดใจคิดถึง
ปากขวดจะโอ้อันนี้คือภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ รออีกสักรอบบ่ได้ติ
ว่ามาเด้อเจ้าขวัญเอ้ย
เพราะมากนี่ขนคิงลุกเลย เพราะมาก
ละกิ้งไปมาดวงที่บึง
นะ ผู้ใดลองเนี่ย ใส่
ละกิ้ง ไปมาดวงจิตเพียง
พระเอกโอตฉลองชัยพี่น้อง
เส้นตัวเองเป็นตานา
หมอลำเสียงนกพงศกรร่วมกับค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official
ย ปากว่าเบื่อเขาหลา
สร้างสรรค์ศิลปินไว้อยู่ในอ้อมใจนี่คือโอ๊ตฉลองชัย
ย บ่อยากกินบ่อยากพอ แต่ใจก็ห่วงบ่หาย
จะเปิดตัว
แผนการเขาโหดร้าย ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แทบใจหัวเอ็นเขา คิดบ่เศร้า
หมอลำเสียงหกนกพงศกรร่วมกับค่ายเพลงเป็นหนึ่ง
ได้นอน
Official สร้างสรรค์ศิลปิน หนุ่มเนี่ย
ขออนุญาต เช็คทราบเสียงนะครับเด้อ
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ร่วมกับค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official สร้างสรรค์ศิลปินพระเอกหนุ่มในอ้อมใจนี่คือโอ๊ตฉลองชัย
ดวงใจเอ๋ยทำไมในเลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดผวังเห็นเขานั่งของชายอื่นนั้นภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน
คือโอ๊ตฉลองชัย
ไม่นานก็พันลืมแค้นแสนลา ตั้งใจดีที่นี้ต้องลืมเขาจริง
หนึ่ง Official
เรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนาสักวันลืมเขา
ชัย
เลือดเข้าตาเมื่อกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว
คือโอ๊ตฉลองชัย หมอลำเสียงนกพงศกร
นี่เดียวเกี่ยวหัวใจของคนห้ามแล้วทุกทงของคือลูกกิ่งคนกิ่งแน่นหาปากบาบาเป็นยังน้องคุ้มกันไว้มามันเย็นสักข้อกำกับมาทนมาตาจอยร่วมโลหน่อยทวีพุทธักถึงแก่มาเรื่องบ่ได้พี่มางอยากอดห่วงด้วยความเมตตาเธอจะรักมากที่จึงห่วง
ใจ โอ๊ตฉลองชัย
ห่วงเธอทุกวันฉัน ไม่มาทวงแต่มาขอดี อย่ารีบผักตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี ถ้าคืนนี้ฉันรักไม่มี วัน
ใจนี่คือโอ๊ตฉลองชัย
ลำมาละมาอ่อยมาอ่อนมาวอนขอตั้งใจไม่ปากกดแต่ใจให้คิดถึงแต่เจ้าให้ว่าโอ้พี่ว่าสนย้ำ
เสียงของนกพงศกรร่วมกับค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official
ว่ามันละตะวันแดงๆคิดนอนให้กินหอดคุณงอกที่เสียงปากที่มันโกรธเจ้าให้ได้
สร้างศิลปิน ใจ ฉลองชัย
แต่ทางหัวใจ คิดถึง น้อง ห่วงด้วยความเมตตาเธอจะรักมากพี่จึงห่วง ห่วงเธอทุกวันฉันซ้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบผัดตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี ถ้าคืนนี้ฉันรักไม่มีวัน ลงมาละมาอ่อยมาอ่อน มาวอนขอตั้งแต่ไม่ปากกดแต่ใจให้คิดถึงแต่เจ้าให้ว่าโอพี่บอสนยังฝ่ามันละตะวันแดงแดงคิดนอนให้คิดหอดคุณห่วงพี่แสงฝากนี้ว่าโกรธเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้อง
ขอบคุณครับพระเอกโอฉลองไส้ครับพี่น้อง วันนี้มีกลุ่มปิดนะครับผมบัตร128 บาทอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกันเยอะนะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้อง พระเอกแม็กลองเพลงป่ะนี่ ฮะ เดี๋ยวมันเหลือแต่สะอึกแหมซื้อข้างเศร้าอยู่ สะอึกตั้งแต่ออกโรงพยาบาลเท่านี้ยังไม่หายสะอึกเลย ลองสิมา มีใครร้องอีกไหมครับ แสวงพัฒทิน บอ น่ารักจังน้องโอ๊ต เอาไปน้องครับผมตอนนี้กับเป็นเวลา สองทุ่มสามสิบสาม ถึงเวลาสมาบุคคลแล้วจะได้ไรเพราะว่าจะให้ทีมถึงเพื่อนได้เช็คสัญญาณ สองทุ่มสามสิบสาม ลูกแม็กมาแล้วใช่ครับผมเอาพี่น้องครับผมถึงเวลาแล้วเอาพระเอกเบนปิดไลน์เห็นไหม ฮะ ครับพี่น้องขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องท่ามาสู่ทุกคนนะครับผม ครับผม ครับผม ครับผมเจอกันใหม่ไลหน้านะครับผมเอาพระเอกโอ๊ตปิดไลน์เห็นนะครับผม ปิดไลน์
เสียงจากเวทีทำการแสดงสด
ครับ
หมอลำเสียงวิหกนกวงศกรครับแฟนๆครับ
ครับผม เจอกันนะคร
ก่อนอื่นัก็ต้องขอ
บผมบ๊ายบาย